สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.2 ครับเป็นไงบ้างครับครั้งสัปดาห์ที่แล้วนะครับนักเรียนได้เรียนพื้นฐานการเป่าขลุ่ยไปแล้ว เดี๋ยวในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ การเป่าเพลงยะวาทั้งหมด3ท่อนครับ เราจะมาเรียนฝึกเป่าเพลงยะวากันทั้งหมด3ท่อน ขอให้นักเรียนตั้งใจนะครับพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ก่อนที่จะไป ท่อนที่2นะครับเรามาท่องโน้ตทบทวนท่อนที่1จากสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป เป่าขลุ่ยท่อนที่1พร้อมกันด้วยนะครับ พร้อมนะครับ3 4มีซอนมีซอนมีมีมี เรมีเรมีเร เร เร โดเรโดเรโดโดโด ลาโดลาโดลาลาลาอีกหนึ่งรอบครับมีซอนมีซอนมีมีมีไปครับเรมีเรมีเรเรเร โดเรโดเรโดโดโด ลาโดลาโดลาลาลา ต่อไปเราไป ฟังเสียงขลุ่ยแล้วเป่าไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับคนที่มีขลุ่ยนะครับ
สำหรับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับนักเรียนได้หัดท่องโน้ตเพลงยะวาท่อนที่1ไปแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปต่อในท่อนที่2เรามาทวนท่อนที่1กันก่อนครับนักเรียนเตรียมขลุ่ยขึ้นมาเลยนะครับ ตัวมีนะครับท่อนแรกนะครับมีซอนมีซอนมีซอนมีมีมีเริ่มเป่าพร้อมคุณเลยนะครับ ครับนักเรียนเป่าแบบนี้นะครับ2รอบ1ท่อนนะครับ ซ้อมให้คล่องนะครับ หลังจากเรา ฝึกท่อนหนึ่งกันแล้วเดี๋ยวเราไปท่อน2กันเลยครับ
ต่อไปมาดูท่อนที่2เลยนะครับนักเรียนวันนี้เราจะต่อเพลงในท่อนที่2ครับท่อนที่2ก็จะมี โน้ตเพิ่มขึ้นมาอย่างที่บอกครับยะวามีทั้งหมด5ท่อนแต่เราเรียน3ท่อนพอนะครับท่อนที่1ก็จะมีโน้ตที่ปกติท่อนที่2ก็จะมีโน้ตเพิ่มขึ้นมา เหมือนเราเล่นเกมแล้วมีเลเวล ด่านจะยากขึ้นยากขึ้นเลเวลยากขึ้นเรื่อยๆนะครับในท่อนที่2นี้นะครับก็จะ มีเลเวลที่ ยากขึ้นนิดนึงมีโน้ตเพิ่มมา บรรทัดละตัวนะครับลองดูนะครับ ท่องตามนะครับ มีซอนลามีซอนลามีมีมีเอาตามครับ มีซอนลามีซอนลามีมีมี ต่อไป ท่อนที่2บรรทัดที่2นะครับเรมีซอนเรมีซอนเรเร เรตามครับเรมีซอนเรมีซอนเรเร เร บรรทัดที่3ครับ โดเรมีโดเรมีโด โด โด ไปครับโดเรมีโดเรมีโด โด โด บรรทัดที่4ครับ ลาโดเรลาโดเร ลาลาลาตามครับลาโดเร ลาโดเร ลาลาลา นะครับคราวนี้เราก็จะไป พร้อมๆกันเลยครับไม่ต้องตามแล้ว นะครับท่อน2ครับเริ่มครับมีซอนลามีซอนลามีมีมี เรมีซอนเรมีซอนเรเร เร โดเรมีโดเรมีโดโดโด ลาโดเรลาโดเร ลาลาลา นักเรียนพอเข้าใจไหมครับนักเรียนก็ท่องโน้ตท่อน2ให้ได้นะครับหลังจากท่อน2ให้ได้แล้วเดี๋ยวเรามาเป่าพร้อมกับครูเลยครับ
ในเมื่อเราท่องโน้ตเพลงยะวาท่อนที่2ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเป่าเพลงยะวาท่อนที่2พร้อมๆกันครับ เตรียมคุยนะครับนักเรียน อีกหนึ่งรอบนะครับ นักเรียนลองฝึกซ้อมตามครูดูนะครับ
นะครับครูคิดว่า นักเรียนมาถึงหน้านี้แล้วแสดงว่านักเรียนจะต้องเป่าท่อน2ได้ อย่างน้อยก็ เริ่มคล่องแล้วนะครับไม่คล่องค่อยไปซ้อมที่หลังนะครับต่อไปนะครับเราก็มาดูในท่อนที่3นะครับท่อนสุดท้ายแล้วครูให้นักเรียนชั้นม.2 เรียน3ท่อนพอนะครับในเพลงนี้ นะครับท่อนที่3ก็จะมีระดับเลเวลเพิ่มขึ้นไปอีกมีตัวโน้ตเพิ่มขึ้นมาเยอะอีกแต่ก็ไม่ยากจนเกินความสามารถของ นักเรียนแน่นอนครับ นะครับเดี๋ยวเรามาท่องพร้อมครูก่อนท่องตามครูนะครับเดี๋ยวครูท่องก่อนนะครับท่อน3มีเรโดเรมีเรโดเรมีมีมี อาจจะช้านะครับพร้อมกัน3 4มีเรโดเรมีเรโดเรมีมีมีไม่ยากนะครับโน้ตซ้ำไปซ้ำมาถ้าเกิดเป่าขลุ่ยนะนิ้วก็จะสลับไปสลับมาย้อนไปย้อนมานะครับเอา วรรคที่2ครับเรโดลาโดเรโดลาโดเร เร เร ตามครับ เรโดลาโดเรโดลาโดเร เร เร นะไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อไปครับบรรทัดที่3โดลาซอนลาโดลาซอนลาโด โด โด ตามครับ3 4โดลาซอนลาโดลาซอนลาโด โด โด บรรทัดสุดท้ายครับ ลาซอนมีซอนลาซอนมีซอนลาลาลาตามกันเลยครับ3 4ลาซอนมีซอนลาซอนมีซอนลา ลาลาแค่นี้ก็จบท่อน3แล้วนะครับทีนี้เรามาพร้อมกันใหม่เลยพร้อมครูเลยนะครับ3 4มีเรโดเรมีเรโดเรมีมีมี เรโดลาโดเรโดลาโดเร เร เร โดลาซอนลาโดลาซอนลาโด โด โด ลาซอนมีซอนลาซอนมีซอนลาลาลา นะครับครูเชื่อว่าไม่ยากจนเกินความสามารถของนักเรียนแน่นอนครับถ้าเกิดนักเรียน มันท่องโน้ตได้แล้วก็มันเป่าบ่อยๆรับรองเปิดโรงเรียนออนไซต์มาจะได้เป่าขลุ่ยให้ครูฟังในเพลงยะวา3ท่อนนี้แน่นอนนะครับส่วนท่อน4ท่อน5เลเวลก็จะยากขึ้นไปอีกเราก็จะพักไว้ก่อนแค่นี้ก็สามารถบรรเลงเป็นเพลงได้แล้วครับ
เราก็ได้มาถึงท่อน 3 กันแล้วนะครับ เรามาฟังเสียงตัวอย่างกันเลยนะครับ พร้อมกับนักเรียนเตรียมขลุ่ยมาเป่าพร้อมๆครูนะครับ ท่อน 3 นะครับ มีเลโดเลมีเลโดเลมีมีมีไปเลยครับ พร้อมกันครับ เตรียมโดมีครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ ไปครับ โดครับ ตัวลาครับ สำหรับอันท่อนที่ 3 นี้นะครับ ก็จะยากขึ้นที่สุดในจากท่อน 1 ท่อน 2 แต่ครูเชื่อว่านักเรียนของครูเก่งอยู่แล้วครับทำได้แน่นอนครับสู้ๆครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับนักเรียน เราได้ฝึกเป่าขลุ่ยเพลงยะวาไปทั้ง3ท่อนแล้ว ที่เหลือก็อยู่ที่ว่านักเรียนนั้นจะนำไปฝึกซ้อมบ่อยมากแค่ไหนนะครับ ก็จะเกิดความคล่องขึ้นมาถ้าเกิดนักเรียนฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับ ชั่วโมงหน้าครูไม่รอแล้วนะครับ ชั่วโมงหน้าเราจะไปเป่าขลุ่ยเพลงอื่นกันเลยครูจะต่อบทเพลงอื่นให้ง่ายๆสั้นๆเพราะๆนะครับ ส่วนเพลงอะไรนั้นเราจะมาเจอกันในชั่วโมงหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ